สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวกโปเกมอนโกทุกคน ใครที่ลบเกมไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าให้รีบดาวน์โหลดด่วนเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ นกหนอนหนูเนี่ยได้หายไปกลายเป็น ghost เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย ghost ร่างหนึ่งสองสามวันนี้หลีจับมาครบทุกตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยหลีจับได้อะไรมาบ้างไป ก็เพื่อนๆดูเวลานะคะ จากทางด้านบนนะคะ ของรูป capture นะ อันนี้จะเป็นรูป capture นะคะ ก็จะเจอ ghost นะคะ ยืนอ้วนอยู่นี่จับนะคะ เป็นเกนก้านั่นเองนะ ตัวแรกเลยของโปเกเด็กเราเก๋ๆนะคะ แล้วก็พอถัดมาแป๊บอีกแป๊บหนึ่งก็เจอนะคะ ghost อีกแล้วนะคะ ร่างหนึ่ง แล้วก็ดูใน map นะคะ สถานที่ใกล้เคียงนี่ก็คือเจอเพียบอะมีเรื่อยๆตลอดทางเลยนะคะ เรื่อยๆเลยดูจากเวลาด้านบนนะ ทุกๆนาทีนี่ ghost ร่างหนึ่งสองสามมากันตรึมนะคะ จับกันไม่หวาดไม่ไหวอะพูดเลยวันนี้ ใครที่ลบเกมไปแล้วนะคะ แนะนำนะ โหลดกลับมาด่วนเลยช่วงนี้เนี่ย ghost เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด แล้วก็เว็บนะคะ Fast Poke Map นะคะ ของเราก็กลับมาใช้ได้แล้วด้วยตอนนี้ เนี่ย แล้วก็เจอคิวโบเนียสนะคะ เพียบเลยนะ แล้วก็เจอนี่ด้วยฮิปโนฮิปโน อันนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ออกสองตัวติดเลย ก็นี่ เนี่ยค่ะ จับมารัวๆแบบนี้เลย น้องหนอนหนูหายไปหมดแล้ว นอกจากฮาโลวีนแล้วนะคะ เวลาย่อย candy เวลาย่อย candy ก็ได้ candy เบิ้ลด้วยอ่ะอย่างเช่นอ่ะย่อยยกนกหนูหนอนธรรมดาแล้วกัน กด transfer ใช่ไหม เดี๋ยวดูตรงนี้ นี่เห็นไหมได้สอง candy แล้วก็ระยะนะคะ ที่แบบว่าระยะเดินของ buddy ก็สั้นลง ปกติมันห้ากิโลใช่ไหมเหลือ หนึ่งจุดสองห้า กิโลเมตร เวลาจับได้ได้ candy เท่าไหร่อ่ะ คูณสองใช่ไหมเดี๋ยวลองจับ ghost ดูนะคะ ดูสิว่าจะได้กี่ candy หก candy ใครจะอยากได้ตัวอะไรอยากอีโวตัวอะไรช่วงนี้ให้รีบกลับมาเล่นด่วนเลย จับตัวอื่นเป็นไหมเดี๋ยวดูอ่ะจับตัวอื่นเป็นไหมไซดักไหม ได้หก candy เช่นกัน ตามนั้น
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ดีๆโผล่มาเฉยเลย
อะไร
นี่ไง ได้แล้ว เย้
คิวบนเมื่อก่อนไม่ค่อยเจอด้วยนะ
อืม วันนี้เจอเพียบแบบ ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆจะกลับมาเล่นกันนะคะสำหรับใครที่เลิกเล่นไปแล้ว ส่วนใครที่ยังเล่นอยู่นะคะเลเวลก็คง up กันไปไกลแล้วเนาะยี่สิบเก้า สามสิบกันหมดแล้วนะคะ ถ้าใครได้ตัวอะไรก็สามารถเอาไปอวดกันได้นะคะ หรือว่ามีเบาะแสนะคะ ตัวอะไรดีๆ มีที่จับใหม่ๆ ย้ายรังไปไหนนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook นะคะ Kitty Life Pavielin ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ในคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย